สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเราเอาชุดคืนมาได้หมดแล้วนะทุกคน ของกลับมาหมดแล้ว โหโคตรดีใจ คือว่าผม ผมก็ จะพูดไงดีอะ ก็คือผมเดิน เดินไปเลยนะทุกคน เดินกลับไปที่เดิมอะ มาแอบสร้างบ้านไว้ตรงนี้ อ่ะ มาแอบ มาแอบสร้างบ้านไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็วิ่งไปตายนะครับ ประมาณ สองสาม ครั้ง <laughs> เพื่อที่จะไปเอาของนะครับทุกคน ไปเอาของเสร็จปุ๊บผมก็รีบวิ่งกลับมาแล้วก็สร้างประตูวาร์ปเนาะ ประมาณนั้นนะครับทุกคน เดี๋ยวผมเอาไอ้ที่ตายนี่ออกก่อนนะ จะได้เห็นกันนี่ บอสมันก็จะอยู่ตรงเนี้ย เห็นปะ ไอ้เลข ไอ้เลขเลือดบอสยังขึ้นอยู่เลยอะ ผม ผมเลยคิดว่าไอ้ชุดเกราะเรามันอาจจะยังไม่แข็งแกร่งพอนะครับทุกคน ผมก็เลยว่าจะไปอัพชุดเกราะตัวเองก่อนนะครับ ไม่งั้นสู้ไม่ได้อะ ไม่งั้นสู้ไม่ไหวอะ เพราะว่าโดนตีทีนึงคือแบบเลือดลดเยอะมากเลยอะครับทุกคน ผมก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องมาอัปเกรดชุดตัวเองก่อนนะ ไม่งั้นโอ้โหตีทีแบบ เลือดลดครึ่งหลอดอะไรเงี้ยไม่ไหวจริงๆ ผมขอดูก่อนนะว่ามี อะไรบ้างนะ ใช้สำริดสาม อันนี้ก็สำริดสามนะครับ สำริดสามหมดเลย เรามาดู เอ้ย <laughs> จะไปต่อยทำไมเนี่ย มาดูดิ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวนะ ผมคราฟสำริดใหม่ก่อน มาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่นะ หู ได้สักกี่อันเองเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวของเต็ม เอาของออกไปชิ้นหนึ่ง สิบสอง ได้ประมาณ สิบสาม ชิ้นนะครับทุกคน มาเรามาอัปเกรดชุดกันเลยดีกว่า ผมอัปเกรดตัวชุดทองก่อนเลยแล้วกัน อุ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ต้องอัปเกรดโต๊ะด้วยนี่หว่า งานงอกแล้ว ต้องอัปเกรดโต๊ะด้วย โอ้เราเสียสำริดไปอีก อ่ะ ได้ละ อัปเกรดไปเลย อัปเกรดทุกชิ้น เรียบร้อย <laughs> สำริดหมดเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ใช้ทองแดงแล้วก็ไม้คุณภาพดี ถึงเราอัปเกรดโต๊ะไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับทุกคน เพราะว่า สำริดเราหมดมาหมดแล้วอ่ะ หู เราต้องใช้หก ผมว่าอัพ อัพแค่เลเวลสองก่อนก็ได้เนาะ น่าจะช่วยได้นิดนึง มา เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปเอาคืนมันกันนะครับ ทำเราไว้แสบมาก มันทำเราไว้แสบมาก <laughs> โอ้ย เดี๋ยวนะ ของ โอเค เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อนะครับทุกคน ทีนี้ผมไม่กลัวแล้ว ผมสร้างที่นอนไปที่นู่นแล้ว ถ้าเกิดว่าผม ถ้าเกิดว่ามันแบบสู้ไม่ได้จริงนี่ก็คือแบบว่า มันต้องมาทำลายบ้านผมอะทำลายไอ้บ้าน ไอ้บ้านหลังที่ผมอยู่อะบ้านหลังน้อยอะ คือแบบทำลายหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นคือแบบแพ้แน่นอน แต่ว่ามันมาไม่ได้ไงทุกคนประเด็น <laughs> เดี๋ยวผมจะลองธนูสำริดดูด้วยนะครับ ไป เราพร้อมละ ระเบิดพลัง ไปลุย ได้เวลาเอาคืนแล้วพักพวก มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน มันน่า มันน่าจะอยู่แถวนี้นะทุกคน โอ้โห นู่นไง โอ้โหโหโห มันปามาแล้ว มันปามาแล้ว ธนูสำริดเป็นไงบ้าง โอ้โห ตีไม่เข้าเลยธนูสำริด เอาเป็นธนูไฟเหมือนเดิม โอ้โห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  เลือดลด หืม ไอ้พวกนี้มากันอีกแล้วอ่ะ ผมจะไม่ตีพวก monster แล้วนะครับทุกคน ผมจะโฟกัสแต่บอสอย่างเดียวเลยนะทุกคน ยิง โอ้โห อือหืมหืม เอ้ย มันปามาอีกแล้ว มันปามาอีกแล้ว เจ้าชุดทองแดงนี่คือแบบ ชุดทองสำริดอะคือแบบว่า มันไอ้นี่ช้ามากอะมันรีเจนช้ามากนะทุกคน มันวิ่งช้า โหยังไงดีวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เราต้อง เราต้องหนีออกจากที่นี่ก่อนละ เราสู้ที่นี่ไม่ได้แล้วทุกคน โอ้โห มันมีจุดสปอนตรงนี้ด้วย ทุบทิ้งก่อนเลย โหดูดิ monster อย่างเยอะ เดี๋ยวนะ ผมต้องเคลียร์พวกนี้ก่อน โหยมัน มันเยอะไปอ่ะ มันเยอะไป <laughs> โอ้ย เดินช้ามาก โอ้ย อื้อหือ ตีมั่วแล้วจังหวะนี้ อืม โอ้โหเยอะไปไหนวะ หืมหืมเดี๋ยวนะทุกคนหนีก่อน หนีก่อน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  รีเจนเลือดกันนะครับทุกคน ตายหนึ่ง โอ้ยมันโหดจังวะ ค่อยยิงธนูใส่ไปก่อนนะครับทุกคน โอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยทางตันโอ้ยเชี่ยจะตายอีกแล้วเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ นี่นี่ ยิงไปหนึ่งยิงไปหนึ่งนะทุกคน โอ้ย เฮ้ยมัน ไอ้พวกนี้มันดุจังวะ แตกไปหนึ่ง ธนูใช้ดีกว่าเยอะ ไม่ต้องมาหนีกูเลยมึง ตามมันไปนะครับเพราะว่า ถามว่าทำไมต้องตามมันไปนะเพราะว่าเดี๋ยว มันจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวมันมันจะมาตามตีเราตอนที่เราสู้กับบอสนะ โอ้โห ธนูดีกว่า มันติดดาวด้วยตัวนี้มันก็เลยโหดมากอ่ะนี่เรียบร้อย โอ้ โอ้โห ไปเราไปฆ่าบอสนั่นละ ผมว่าผมจะลองหลอยบอสดูนะไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่า มองดีๆนะมันอาจอยู่แถวนี้ นั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เราหลบแถวนี้ดีกว่าทุกคน โอ้ต้นไม้พังหมดแล้ว ไม่รู้ว่าต้นไม้ที่เราอยู่นี่ จะช่วยกันเราได้อีกนานแค่ไหนนะครับ หืมหืม หูก้อนหินยังพัง เล่นคนเดียวคือแบบโหดมากครับที่นี่ ยิงไปเรื่อยครับยิงไปเรื่อย สู้มัน มา มันเหมือนจะขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้ทุกคน โอ้เราก็โดนเหมือนกันนะเนี่ย สู้ไปเรื่อยสู้ไปเรื่อยยิงฟรี ก็ไม่เชิงฟรีนะทุกคน ยิงไป ถ้าเกิดไปสู้กับมันตรงๆนี่คือแบบตายแน่นอนอะ หืมดูดิ ปล่อยสาหร่ายมาดูดูปล่อยสาหร่ายมาดิ เริ่มมันจะครึ่งหลอดแล้วทุกคน ยิงฟรี <laughs> ยิงฟรียิงฟรีเว้ย หืมโดนแล้วโดนแล้ว เราต้องหลบให้มันดีๆนะครับ ถ้าเกิดยิงถ้าเกิดว่าอยู่ ถ้าเกิด ถ้าเกิดเล่นคนเดียวอะ ถ้าเกิดเล่นคนเดียวนี่ผมแนะนำว่าแบบ ต้องหามุมดีๆ ไว้ไว้สู้นะครับทุกคนไม่งั้น สู้ไม่ได้จริงๆผมพูดตรง เป็นอะไรที่สู้ยากมากนะบอสบอสที่สองเนี่ยเพราะว่ามันจะเรียก monster ออกมาอะไรด้วยนะครับทุกคน การที่จะสู้ได้ก็ต้องทำอย่างเงี้ยครับถ้าถ้าเล่นคนเดียวนะ เลือดมันใกล้หมดละ นี่ขนาดเราอัพธนูที่แบบ แข็งแกร่งที่สุดของเราในตอนนี้แล้วนะธนูไม้เวลสี่เนี่ย ถือว่าโหดที่สุดแล้วนะของเราในตอนนี้นะครับ ยังสู้แทบไม่ได้นะทุกคน เฮ้ยตายแล้วโว้ย ไปดูของ หูกว่ากูจะฆ่ามึงได้ ตายซะ เย้ เดี๋ยวนะ เราต้องรีบไปแล้วทุกคน <laughs> เอาของออกก่อน นี่ได้อะไรมาด้วยอ่ะ ได้หัวมานะครับ ได้กุญแจ กุญแจหนองน้ำ นี่แหละที่เราต้องการนะครับทุกคน ก็คือเราต้องการกุญแจหนองน้ำนี่แหละ ปะ เรากลับบ้านกันดีกว่า โอ้ย ดีใจ <laughs> ฆ่ามาได้สักที โอ้โห หลังจากตายไปเป็นห้าร้อยรอบ ไอ้โทรตัวนั้นผมกลัวมันจะมาตีบ้านเรามากเลย <sighs> โอเค เราไปฆ่าบอสมาเพื่อจะเอาสองอย่างนะครับ เอาหัวกับเอากุญแจ <laughs> ต้องการแค่นี้แหละ ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายมากกว่านี้ ไหน ฉันขอดูหัวนายหน่อยซิ อ๋อ ชุบ นี่ โห มีแสงออกที่ตา นี่คือหัวของ The Elder นะครับ ก็คือว่าหัวเนี้ยสามารถเอาไปวางไว้ที่แท่นได้นะครับ แท่นก็คือไอ้แท่นตรงเนี้ยเนาะ แท่นบูชายันน่ะ ก็คือเอาหัวไปบูชายันนั่นเอง ทีนี้พลังของ The Elder เนี่ย เวลาเราใช้เนี่ย ก็คือเหมือนอารมณ์แบบตัดไม้ได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาอัปเดตมาใหม่เนี่ย เขาจะเพิ่มพลังของ The Elder มากขึ้นหรือเปล่า แต่ว่าพลังของ The Elder ก่อน ก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะมีการอัปเดตครั้งใหญ่เข้ามาเนี่ย ก็คือว่ามันเป็นช่วยเกี่ยวกับพวกการตัดไม้มากกว่านะครับ ผมก็เลยคิดว่ายังไม่ต้องเอาไปก็ได้เนาะ ยัง ยังไม่ต้องเอาไปก็ได้อะ ยังไม่ต้องเอาไปบูชาก็ได้ เพราะว่าผมใช้พลังของอิกเทียเนี่ย รู้สึกว่าพลังมันค่อนข้างดี มัน มันช่วยฟื้นฟู stamina อะไรอย่างเงี้ยได้ ได้ดีกว่าเนาะ แล้วก็ผมก็เลยเอามาประดับบ้านไว้ก่อนแล้วกันนะ เนี่ยมันจะพูดอย่างเงี้ย <laughs> เออ โอ้ยค่อนข้างโหดนะ เล่นคนเดียวโหดมาก เมื่อก่อนไม่โหดขนาดนี้นะ เล่น เล่นบอสตัวเนี้ย เมื่อก่อนไม่โหดขนาดนี้ เดี๋ยวนี้รู้สึกโหดมากเลย ใช้ธนูไปรู้สึกจะแปดสิบกว่าดอกเลยนะ เกือบร้อยอ่ะ ตีไปร้อยดอกเลยก็ได้ เพราะว่าเราตายครั้งแรกด้วยอะไรด้วยเนาะ ทีนี้เราได้หัวมาแล้วใช่ไหม แล้วเราก็จะได้กุญแจมาด้วยนะครับ เป็นกุญแจของหนองน้ำ นั่นก็คือแผนที่ที่เราจะต้องไปต่อเป็นพื้นที่ใหม่นั่นเองเนาะ เป็นพื้นที่เกี่ยวกับหนองน้ำที่นู่นก็โคตรโหด มันก็มีพิษมีอะไรด้วยนะทุกคน อันนี้ก็น่ากลัวมากเหมือนกันนะครับ เอ่อ ผมว่า part หน้าเนี่ย เราคงต้องไป map ใหม่กันแล้ว ไปหนองน้ำกันแล้วครับทุกคน สำหรับ part นี้ก็เป็น part สั้นๆเนาะ มาสู้กับ The Elder เอาให้ชนะก่อนเนาะ มาเอาคืนนั่นเอง มาเอาคืนมัน โอ้โห มันทำกับเราไว้แสบมาก มันโหดมากเลย เดี๋ยว part ต่อไปก็น่าจะเป็น ไปดู พวก แผนที่หนองน้ำเนาะ แผนที่ใหม่ เราต้องไปหาแผนที่หนองน้ำด้วย ใน part หน้านะครับ สำหรับ part นี้ก็ เอาชนะ บอสตัวที่สองได้สักทีนะครับ แล้วก็ได้กุญแจหนองน้ำมาเรียบร้อย อันนี้นะครับ part หน้าก็คงเจอกันในเร็วๆนี้ วันนี้ก็สวัสดีครับ